สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะอ่าองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมพร้อมส่งอ่าจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ได้รับสององค์ก็ลดเหลือสองร้อยบาทเหมือนเดิมเลยครับผมอ่า อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่เก้าสิบเจ็ดแล้วนะพี่นะอ่าช่องทางในตองเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น พี โอ พี ซี โอ ไอ เอ็น สองห้าสามสาม นะพี่นะหรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้งสองช่องทางเลยครับผมอ่าวันนี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นเหรียญสมเด็จย่ารายการที่หนึ่งเลยนะครับผมนี่ เหรียญสมเด็จย่ารายการที่หนึ่งนะพี่นะถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สองร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ จะเป็นเหรียญสมเด็จย่ารายการที่หนึ่งนะครับผมนี่ นี่เป็นปีสามเก้าครับผมนี่ ปีสามเก้ารายการที่หนึ่งนะพี่นะนี่ ต่อไปเป็นเหรียญรัชกาลที่สิบรายการที่สองนี่ เป็นเหรียญรัชกาลที่สิบเป็นเหรียญยี่สิบบาทนะพี่นะเนี่ยปีสองห้าห้าศูนย์นะ นี่เหรียญนี้รายการที่สอง เป็นเหรียญรัชกาลไม่ใช่รัชกาลที่สิบรัชกาลที่เก้า ผมมาพูดไปเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญยี่สิบบาทรายการที่สองนี่ปีสองห้าห้าศูนย์ นี่ครับเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้าครับผมนี่ ต่อไปเป็นรายการที่สามจะเป็นรูปหล่อพุทธกวักหลวงพ่อทบครับผม นี่ รูปหล่อพุทธกวักหลวงพ่อทบ นี่ครับ รายการที่สามครับผมนี่ รายการนี้นะพี่นะ นี่รูปหล่อพุทธกวักหลวงพ่อทบรายการที่สามครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่สวงรายการที่สี่ครับผม นี่ เหรียญหลวงปู่สวง รายการที่สี่นะ นี่ครับ นี่เหรียญหลวงปู่สวงรายการที่สี่ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่ห้า นี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นะครับ รายการที่ห้าครับผม องค์นี้ ต่อไปเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรรายการที่หกครับผม นี่ เป็นสมเด็จหลวงพ่อแพร รายการที่หกนะพี่นะ นี่ครับ องค์นี้รายการที่หก ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนี่จะเป็นปิดตาผมไม่ทราบที่นะพี่นะ ได้มาแบบนี้เลย เนี่ยรายการที่เจ็ดนะครับ เนี่ย ปิดตาแบบนี้นะพี่นะ นี่ นะครับรายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบพิมพ์พุทธกวักอีกหนึ่งองค์รายการที่แปดครับผม นี่ องค์นี้รายการที่แปด นี่ครับรายการที่แปดครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเสียนโตรายการที่เก้า นี่ครับนี่ด้านหลังจะเป็นอาจารย์นองนะปีหกสามครับผม นี่เหรียญนี้รายการที่เก้า นี่ครับ นี่ครับรายการที่เก้า ต่อไปเป็นพระผงสุพรรณรายการที่สิบ นี่ พระผงสุพรรณ รายการที่สิบครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่สิบ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยรายการที่สิบเอ็ด รูปหล่อหลวงพ่อกวยครับผม นี่ รายการที่สิบเอ็ดครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับผมเป็นรุ่นย้อนยุคนะ นี่ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นย้อนยุคนะครับปีเป็นบารมีหนึ่งเก้าย้อนยุคนะ นี่เรียบกรอบเดิมๆมาแบบนี้เลยนะพี่นะเนี่ยอันนี้กรอบเดิมๆเลยนะพี่นะได้มาแบบนี้เลยนะครับผม นี่ องค์นี้รายการที่สิบสองนะครับผม ต่อไปเป็นเหรียญพระแก้วนี่ รายการที่สิบสามเป็นเหรียญพระแก้วมรกต นี่ นี่ครับ นี่ รายการที่สิบสามปีสองห้าสองห้านะพี่นะ นี่ครับรายการที่สิบสามครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ก็จะเป็น จะเรียกพระชัยไหมได้มาเก่าๆแบบเนี้ย จะเป็นพระกิ่งแต่ไม่มีกิ่งนะไม่มีอุดกิ่งนะ เนี่ย นะครับได้มาเก่าๆแบบเนี้ย เนี่ยองค์เนี้ยรายการที่สิบสี่นะพี่นะ ต่อไปเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดรายการที่สิบห้า นี่เสมาหลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิม นี่ รายการที่สิบห้าครับผม นี่ นี่ครับองค์นี้รายการที่สิบห้า ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมรายการที่สิบหกเป็นฐานอ่า ปูปลานะพี่นะนี่ ฐานปูปลารายการที่สิบหกเป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะพี่นะ นี่ครับ นี่ รายการที่สิบหกครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณลงยานะพี่นะ นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณลงยาแบบนี้นะพี่นะ รายการที่สิบเจ็ดครับผม เป็นปีห้าเจ็ดนะ นี่ นี่ครับ เป็น อะไรอ่ะที่ระลึกเลื่อนสมณศักดิ์ปีสี่เจ็ดนะพี่นะหลวงพ่อคูณนะครับผมนี่ นี่ ลงยาแบบนี้นะพี่นะ นี่ ลงยาสวยๆเลยองค์นี้หมายเลขสิบเจ็ดครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบแปด สิบแปดจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ นี่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำหลังท้าวเวสสุวรรณ รายการที่สิบแปดครับผม นี่ นี่ครับรายการที่สิบแปด ต่อไปเป็นพระสมเด็จฐานพญาครุฑรายการที่สิบเก้า สมเด็จฐานพญาครุฑ นี่รายการที่สิบเก้านะครับผม นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่สิบเก้าครับผม ต่อไปเป็นปิดตาเนื้อหาเก่าๆอ่ะเป็นเป็นเนื้อโลหะแบบนี้รายการที่ยี่สิบนะ เนี่ย นี่ครับ องค์นี้รายการที่ยี่สิบนะ เนี่ย นี่ครับนี่รายการที่ยี่สิบครับผมเป็นหนักนะน้ำหนักเลย ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำรายการที่ยี่สิบเอ็ด นี่ครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นี่ นี่ครับรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นปู่ทวดอ่า พระครูใบดีกาขาวนะพี่ได้เนี่ย รายการที่ยี่สิบสอง นี่ครับ นี่ รายการที่ยี่สิบสองครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามจะเป็นสมเด็จหลวงปู่สวง สมเด็จหลวงปู่สวงรายการที่ยี่สิบสามครับผม นี่ครับนี่ สมเด็จหลวงปู่สวงนะพี่นะ นี่ครับ รายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นพระพิมพ์รัศมีหลวงปู่เจือรายการที่ยี่สิบสี่ นี่นะ นี่ เป็นพระพิมพ์รัศมีหลวงปู่เจือรายการที่ ยี่สิบสี่ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดรายการที่ยี่สิบห้านะ นี่ เหรียญหลวงพ่อพัด อ่าอายุหนึ่งร้อยปีนะพี่นะปี อ่าเลขโค้ดสี่ห้าห้านะเหรียญลงยาสวยๆเลย องค์นี้รายการที่ยี่สิบห้ามหาบารมีรวยเงินล้านนะพี่นะ นี่ครับรายการที่ยี่สิบห้าครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แสนรายการที่ยี่สิบหกเหรียญหลวงปู่แสนปีหกหนึ่งนะพี่นะ รายการที่ยี่สิบหก นี่ครับเป็นเหรียญสร้างบารมีหลวงปู่แสนครับผม นี่ นี่ครับ รายการที่ยี่สิบหกครับผม นี่ นี่ครับนี่ รายการที่ยี่สิบหกนะครับผมเหรียญหลวงปู่แสน ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดจะเป็นพระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนออกวัดสัมพันธวงศ์นะพี่นะรุ่นบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถนะ นี่รายการที่ยี่สิบเจ็ด นี่พระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะครับ ออกวัดสัมพันธวงศ์นะ นี่มีตะกรุด นี่ครับ นี่เลขโค้ด สองเจ็ด สองเจ็ดเจ็ดสามนะ นี่องค์นี้ล่ะหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขยี่สิบแปดจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะ เหรียญหลวงพ่อพัดรุ่นมหาเศรษฐีบารมีร้อยปีนะครับ นี่รายการที่ยี่สิบแปด นี่ครับ นี่ นี่รายการที่ยี่สิบแปดครับผม นี่จะเป็นปีหกสี่นะครับผมนี่ ปีหกสี่นะเลขโค้ดสองหกเก้านะครับผม นี่ รายการที่ยี่สิบแปดครับผม นะครับต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดอ่ารุ่นเจริญสุขปีหกห้ารายการที่ยี่สิบเก้า เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดรุ่นเจริญสุขปีหกห้า อืมเหรียญลงยานะพี่นะนี่รุ่นเจริญสุขนะครับ นี่ นี่ครับ หลังจะเป็นพัดยศแบบนี้นะพี่นะเลขโค้ดหนึ่งศูนย์เก้านะพี่นะ นี่เป็นปีหกห้านะครับ นี่ รายการที่ยี่สิบเก้าครับผม ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่สามสิบจะเป็นรุ่นราชาพยัคฆ์ครับผม นี่ รุ่นราชาพยัคฆ์รายการที่สามสิบครับผม นี่ รุ่นราชาพยัคฆ์นะ นี่ครับนี่ นี่รุ่นราชาพยัคฆ์แบบนี้นะพี่นะ นี่ นี่ครับรายการที่สามสิบครับผมองค์นี้ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ